ทีมงานครับทีมงานกำลังไปหาตีผึ้งครับตีมิมตีผึ้ง
โอเค
บ่ไปนี่นะ
นี่ครับถึงแล้วครับเป้าหมาย
โอ้ มันหาธรรมดาเลยเมีย มันหายังไง แล้วตาดีกว่าหมูเลยนี่ เสี้ยนตีมิมเสี้ยนตีมิม
โอ้ยหลายคนเนาะ
อยู่แซ่
ที่ทางไหนล่ะ นี่ครับ
บอดอกใจเลย
ใส่ห้างมันเลย
นี่ใจเลย
น้องนิ่มเด้อครับ
เออ
มองเห็นบ่นี่
นี่มัวพร้อมพอเออมัน
ใส่
ปีนตัดจริงหล่น มาเอามิมครับ
ม่วงม่วงมันนึงผมบอก
ม่วงสม
โอ้พูดอ่ะป๊าดห้างมันไงหนึ่ง
นี่ไง
ลุงลุงลุง
นี่ปลาคอ
มึงนี่ขึ้นไปตัดเอา
นี่นี่จุดอันนี้เลย
ตาน่ะ
จุดครบเลย
ตาน่ะ
สิบ่ใหม่มักม่วงมันวะ
พูดละห้างไงเลยครับ
อย่าล้มยางกัน
ห้างยางไงเลย
โอ้ห่างผมไงวะ
เมื่อนั้นพวกมาอยู่ไหมเออเลยไป เอาจะมาเป่าอ่ะ ได้เอาม้วนนี่เลยวะ
นี่ครับกำลังมาตีมิมครับผม
ตีพึ่งนะ
ตีผึ้ง
นี่ตีพึ่งครับไม่ได้ตอนนุ
ตีผึ้ง
มาหลายคนอยู่นี่
หรือ ผึ้งหรือมิม
ไงวะ
มิมมิมมิม
มายะ มาอย่างหลายคนเลยครับ
มาช่วยกันแล่นวะ
จะว่าเห็นหยังไงเนี่ย เอามา
เอาท่อวะ
เลือกไป เอา
จุดครบไปยัง
เอา ได้ยาสูบ
โอ้ยมันหมอได้บ่
นี่ก็ได้ไม่กี่เจ้าเนี่ย
คือว่าเป่าเสร็จทอพันทอไปรถ
มันหมอ
อยู่ไกลอยู่เลย
เอาท่อโอ้
เอาใส่พอกันมา บัวเอาอย่า
มันหมอเด้เจ้าพ่อบ่หอดดอก
เสียนใหญ่ขึ้นครับเมื่อนี้ เสียน
ใส่พอทอง
ส่งเสียนใหญ่ขึ้นมือนี่ ไปดูหลัง ใหญ่กันไหน กล้องมัน เห็นบันไดครับ บกม่วงครับ
เดี๋ยวถ้าเบิ้งเอาครับถ้าเบิ้งเอา ให้เลยลงมาก่อนเบิ้งว่าหั่งไงวะ ไงครับ หั่งนี่
ไปเบิ่งก็เพิ่น
กลางเนี่ย
อยู่สูง
สูงเติบอยู่จุกกบม่วง
หมอเจ้าอยู่งานจะเดานี่บ่
ปลายไม้ฟุดเว้ย
เอาทอใช่ไหมเอาทอให้ไหม
ชี้ทางไหนชี้ทางนี่ตาเขานี่ดิ
แม็กเอาทอให้พอเนี่ย
ยึดต้นมะม่วง โอ้ต้นมะม่วงต้นมะม่วงนี่ มองบัดนั่นเอาทอไป
เอาทอใส่ทอใส่
กินไปงาคุณกัน บอเป่าใส่เป่าใส่หางมันก่อน
ส่งอาจารย์ใหญ่ขึ้นมือนี้ ผมติดอยู่ข้างล่างแล้ว
เอามันติดอยู่นั่น
หอดปะ หอด ไปไหมนะครับ
ครับ
โอ้หมกมืออาจารย์นี่
กันใหญ่ขึ้นเอง
ถึงล่มครับถึงล่ม มีฮูฮ่าฮูฮ่าแล้วครับ
โอ้
คนที่เมายา คนที่เมาคนกว่า
ขึ้นไทยนะเจ้าดู
ขึ้นไปอีก
โอ้ยผมเสีย
นี่มาจ้ะ
โอ้ผึ่งขวางนะครับพี่น้อง หลังไงครับ เห็นบ่
โอ้ ใช้ก่อน
สี
ยื้อว่าถึงว่ะ
งามๆอยู่ครับหลัง
มีไงบ่ อ่านลงรถ
ลังยางไงเลยครับ
ไงอยู่ ค้อนขี่ไปพุ่นไหม
มีเสียงเหรอครับ
มันจากเยอะนี่แถวนี้ละ เอาเงี้ยเขาเนี่ย
พวกใหม่ครับ โอ้หัวหน้าไหม
อืมกูได้จุดไฟยัง ไปจุดไม่ยัง
ทางหลังลงมาทางหลังตัว
โอ้ย ได้จุดไฟอยู่
เรียบร้อยแล้วครับ ส่งต่อเลยครับ ส่ง
ไปครับไปครับ
ส่งต่อให้เพื่อนเลย
แม่ก่อนเนอะ
วิเคราะห์มันออกยังไง
โอ้ยไปเยอะๆเลยนะ
มาเพื่อน มามาก่อนข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟลวดตัวหอดแม่หอดหยังมันไฟ
ห่วยไม่ว่า
เป็นหยังอ่ะ
หักก็หมอปลาเลย รุ่นนี้
อู้ห่างยางไงเลยครับ โอ้ยผู้ละ
อยู่แล้วมันอยู่แล้วเมาแล้ว
เนี่ย
นั่นนั่น
โอ้ยขาดแล้ว
แตกเลยว่ะ
แตกแล้วครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยห่างๆเลย
ห่าง
ห่างวะ
เนื้อ
หัวน้ำมัน
นี่ต้อง
เปียวไปแม็ก
เอาแม่
แม่เนาะ
เปียวเปียว
โอ้มันดูดน้ำหมดเลย
นี่นางจอบคือไหล
จิบตาอยู่หน่อยนึง
มันเป็นหยังเหรอ
โอ้หัว
อะไรพี่น้องเด้อเด้อ
ตกกับ
โอ้นี่ครับ
แดงแล้วพี่น้อง
หัวน้ำหวานกับหัวน้ำหวานแต่ว่า
ดังเขาไป
ดังเหียผู้ใส่บุ
เต็มดีอยู่เต็มดีอยู่มั้ย
เดี๋ยวมีอยู่ ต้องไปพูน
โอ้ลังกำลังกินนะ ตัวอ่อน
โอ้ดังไงเลย
ตัวอ่อนกำลังบ่
คุณครับ นี่สุดยอดแห้งโอ้ยพี่น้อง
งาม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 
งามหลายคุณ
ว่าเสียวอัน
มันตกพอดีเลย
ไม่กินนะ
นี่ครับ
เบิ้ง ตัวอ่อน
ตัวอันย่างหลายเลย
อ่อนยังหลายเลย
เต็มเลยนะ
ฟังใส่ฟัง
เอาหอยกัน
โอ้ลังตก
ถือให้
ลังตกพี่น้อง หัวน้ำปิดตาว่าหลายปานใดยังบ่หมด นี่อยู่ครับ
ไงก่อน อืม
ห้างอย่างงี้มันขาดออกกัน
ขาดออก
ขาดออกจากกัน
อืมมันก็หูหูมันก็กิน
ผึ่งเดือนห้าครับ ของดี
นี่ครับ
เงี้ยแล้วเงี้ยแล้ว
คุณนะสุดยอดเลย
ถือว่าไงครับ มิม
ไปบุไปเบิ้งคน
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่นะครับ
ไปทาง สี่ทางนี่ มันจีไปทางนี้ล่ะ
ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไม่อยู่ก่อไผ่เฮาอั่น
เรียบร้อยครับ ห้างนี่ อย่างไง
ไปทำคลิปท้ายขี่ทะเลงครับคลิป
มันสีทางใดวะหัน
นี่แหละ อยากได้คลิปไปไปขี่ทะเลง
ไป ขี่ซาเล้งไปต่อเฮา
พูดลงน้ำไปมุ้ง
เดี๋ยวไปเบิ่งห้างต่อไปครับ
ไปบอก ต้องเอาอันถาดมาน้ำ ขาดเนาะ